เนี่ยค่ะ เรามาถ่ายพระราชวังกันนะ สวยมากเลย ที่นี่คือเพชรบุรี เป็นพระราชวังของร.4นะคะ ดอกไม้ก็สวย เขาดูแลดีมากเลยนะ เจ้าน่ะสินั่น โอ้โหอลังมากค่ะ นี่มีธงไทยนะคะธงไทย ธงประเทศไทย ธงนี้สวยมากเลยนะ ชอบจังดอกนี้นะ อ๋อนี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันนะคะ สวยจริงๆ ตรงนี้เราก็จะเห็นทุกอย่างเลยนะ อ๋อ นี่ทางลงค่ะทางลง เราเห็นทุกอย่างเลยค่ะ เป็นวัดอยู่นั่นนะคะ หลายที่มากหลายจุดนะคะ เห็นรวมทั่วเพชรบุรีเลย